สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับกับ Vlog EP 3 นะครับหลังจากห่างหายไปนานเลยนะครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับฝากกับช่อง Bio Channel ด้วยนะครับวันนี้จะพาทุกคนไปที่ไหนนะครับไปติดตามตอนนี้เราก็อยู่กัน เกือบครบแล้วนะครับกับสมาชิกอันนี้น้องสาวคนเล็กนะครับน้องเนทะเด งอันนั้นเจ๊คนใหญ่นะครับเจ๊ เวนะครับก็วันนี้เราจะไปไหนกันเอ่ย
เราจะไปเชอแตม
เชอแตมอยู่ที่ไหน
ท่าพล
ท่าพลนะครับเดี๋ยวตอนนี้รอหลานแป๊บหนึ่งนะครับกำลังแต่งตัวรออยู่นะครับ มาแล้วนะครับอันนี้พี่ดิวนะครับน้องดิวนะครับอยู่มออะไรแล้ว
อยู่ม.2
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปไหนกันไปกันเลย ก็นานๆทีนะครับจะได้หยุดพร้อมกันนะครับ วันนี้ก็เลย มีทริปเล็กๆนะครับที่จะพากันไปพักผ่อน ตอนนี้ก็ขับรถเกือบประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับจากบ้านผมมาคาเฟ่นะครับก็ห่างจากบ้านประมาณ40 โลนะครับใกล้ถึงแล้ว ตอนนี้ก็ถึงร้านแล้วนะครับแต่ว่าดูแล้ว ที่จอดรถน่าจะไม่มีนะครับเดี๋ยวหาที่จอดรถแป๊บนึง เมื่อกี้สั่งไปกี่อย่างครับ สั่งรัวรัวเลยนะครับ แค่นี้เองนะครับจิบๆนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับนอกร้าน ไหนลองชิมโกโก้ให้ดูหน่อย
โกโก้อร่อยมากเลย
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็เราขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย